มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มยกมือถือเครื่องใหม่ให้ลุง หลังมาขอให้ช่วยซ่อมเครื่องเก่า ก่อนจะเอาของดีมาตอบแทน เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากในโลกออนไลน์ เมื่อมีผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิป หลังจากที่คุณลุงคนหนึ่งได้นำโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่า มาขอให้ช่วยซ่อม ด้วยความเห็นใจตนเองจึงได้ยกโทรศัพท์เครื่องหนึ่งให้กับคุณลุง กลับไปใช้แทนเครื่องเดิม จนกระทั่งต่อมาคุณลุงได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยครั้งนี้ได้นำเหรียญบาทซึ่งเป็นเหรียญเก่าสองเหรียญมอบให้กับตนเองเป็นการตอบแทนน้ำใจ โดยหลังจากที่ได้มีการโพสต์คลิปออกไปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น ชื่นชมในความมีน้ำใจ บางคนยังบอกอีกว่าเหรียญที่ได้มานั้นให้เก็บไว้ให้ดี เพราะว่าเป็นเหรียญที่เชื่อกันว่ามีความเป็นสิริมงคล ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ